พี่ทีครับผลรวมของเบอร์มันแม่นจริงๆเหรอพี่
โอ้โห บอกตรงๆนะ ไม่แม่นเลยครับ เรื่องผลรวมเนี่ยครับหลายๆคนอย่าเพิ่งด่าผมนะ ต้องอธิบายนี้ก่อนว่าเอาพงศาวดารเรื่องเบอร์เลยอะจริงๆผลรวมมันมาจากศาสตร์การตั้งชื่อ แล้วอยู่ดีก็โยนมาใส่ทะเบียนรถทะเบียนบ้านเนี่ยตั้งหลายสิบปีแล้วไม่มีใครเดินมาบอกผมนะดูผลรวมทะเบียนบ้านโคตรแม่นเลยครับไม่มีสักคน แล้วเอาวิธีเดียวกันโยนใส่เบอร์โทรศัพท์มันจะแม่นได้ยังไงอะและในตรรกะการทำนายมันก็ยังใช้การไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกมันไม่แม่นอย่าไปเอามาอิงเลย เรียกว่าไปหาความรู้ก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับจะรู้เลยว่าผลรวมเนี่ยเป็นอะไรที่หมอดูทั่วประเทศหรือคนมีความรู้ด่ามากที่สุดด่าเลยนะเรียกว่าผมกล้าพูดว่าต้องด่าเลยอะถ้าเกิดใครไปเอามาเชื่อแล้วเอามาขายคุณแบบหลอกขายคุณว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ต้องด่าแต่ถามว่าถ้าแค่ดูเอาความสบายใจอะได้จริงๆแล้วผมบอกว่ามันก็เป็นความเชื่อเป็นความสบายใจส่วนบุคคลแต่ถ้าเกิดเลือกได้ถ้าต้องมาถามผมในเรื่องของคนที่รู้เบอร์มงคลหรืออยู่วงการนี้มาระดับจะ20 ปีเนี่ยบอกตรงว่าไม่แม่นแล้วใช้การไม่ได้ครับอย่าไปเชื่อแม้ว่าตามเว็บจะให้คะแนนเป็น A บวกเป็นอะไรคุณรู้ไหมคนเขียนเว็บแต่ละคนหลายคนเลยนะเป็นโปรแกรมเมอร์ไม่รู้เรื่องโหราศาสตร์เลยเอา logic คนนั้นคนนี้มาทับมั่วเลยก็มีซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการตลาดที่ดีแต่มันอาจจะไม่ได้ดีกับคุณจริงๆนะและถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเบอร์คุณมงคลไหมก็ลองดูศาสตร์อาจารย์นิติกฤตย์เนาะก็ลองเข้ามาครับที่ @decoder159.com หรือกิ้งก้างมาเลยครับ @decoder159 ขอนัดคิวเลยครับ